ปลาเค็งมาแล้ว
อืม
จะได้กลิ่นของปลาปลานี่แหละปลาทูกังที่ป้าบัวบอกนี่แหละครับ หอมมาก สวัสดีครับเพื่อนๆครับยังอยู่กับป้าบัว
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวทุกๆท่านนะคะ วันนี้แม่บัว จะมาทำ เอ่อ คั่วส้มนะ
อื
คั่วส้ม
ม
ก็คือแกงกะทิค่ะ แต่เปรี้ยวๆ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียก แต่กรุงเทพก็จะเรียกว่าแกงเทโพ เป็นภาษากลางนะ
อืม
ถ้าภาษาใต้บ้านเราก็คั่วส้ม นะคะ อ่ะ เดี๋ยวแม่บัวจะมาแนะนำนะ แนะนำว่า
ของของป้าบัวนี่ไม่ไม่เคยใช้เอ่อเอ่อเครื่องแกงสำเร็จเนาะเอาเครื่องแกงมาแฉให้ดูตลอดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> เอาเลยครับป้าบัวครับ
อ่า อ่า อันนี้นะคะเราใช้พริกขี้หนูนี่ถ้าเราอยู่ในบ้านทานกันไม่เยอะ สักห้าหกคน เราก็แกงความเผ็ดขนาดนี้พอเพราะเทโพไม่เน้นเผ็ดมากนะคะ
อืม
ไม่เน้นเผ็ดมาก
ครับ
นะ อ่า บางคนอาจจะใช้แต่พริกขี้หนูก็ได้ พริกขี้หนูสดก็ได้ หรืออาจจะใช้พริกขี้หนูแห้งอย่างเดียวก็ได้ แล้วแต่บ้านนะคะ มีอะไรก็ใช้ไปได้หมด นะ แต่ของป้าบัวครึ่งๆนะคะ ลูกครึ่ง นะคะ แล้วก็ใส่ครก
อืมครกร้อยปีป้าบัวเนี่ย
ครกร้อยปี <laughs> ครกร้อยปีนะคะ อันดับสองก็คือกระเทียม ก็ดีหยิบกระเทียมเม็ด กระเทียมจีนแม่อร่อยนะ ต้องใช้กระเทียมไทยนะคะ อืม หยิบมาจากบ้านโน้ก็ต้องเอามาทั้งไทยทั้งจีน
อืม
นะคะ ก็ สัก อ่า โอเคไหมคะ
อ้าว
อืม
มีสาวมายืนปากครกหน่อยจ้ะ
อ๋อ มา
<laughs> นี่เราเกณฑ์เกณฑ์มาชิมข้าวยำคลิปที่แล้วแล้วเดี๋ยวนี้มา
อ่า อ่า แล้วก็
เออ
หัวหอมนะคะ ไม่ต้องใส่มาก สี่ห้าหัวพอ
น้องอะไรนะน้องปุ๊กใช่ไหม
น้องปุ๊กค่ะ
น้องปุ๊กจ้ะ
อ่าพริกไทยดำ บอกแล้วไม่ต้องเผ็ดมากพอประมาณ
พริกไทยดำ อืม
นะคะ อ่า ข่า เอารสชาตินิดหน่อย สมุนไพร นะคะ ที่ขาดไม่ได้ คือผิวมะกรูดนะคะ ก็ไปยังอ่ะ น่าจะ
ไม่รู้แล้วอะไรป้าบัว
อ้อ ป้าบัวลืมขมิ้น อ้อ ขมิ้น
ป้าบัวป้าป้าบัวเอาขมิ้นไปแอบไว้เองลืม
เดี๋ยว เออ ลืม
<laughs> ดีเลยครับนี่หั่นกันให้เห็นเห็น
เดี๋ยว ล้างแล้วเมื่อเช้า
ทางใต้เรียกอะไรนะขี้มิ้น
ขี้มิ้น
เออหรือขมิ้น
ขี้มิ้นนะคะ
คนภาคกลางเขาเรียกขมิ้น
ถ้าว่า ขี้มิ้นมันอ่อนนั่น ต้องใส่หมากกับใส่หมากกับเม้น เดี๋ยวมีขี้มิ้นแก่อยู่อัน
อืม อ๋อถ้าถ้าอ่อน
อ่อนพอใส่มากแล้วมันเหม็นนะอาจารย์
อ๋ออันอันอันนี้คืออ่อนเอออันอันอันใหม่นี่คือแก่ที่ป้าป้าบัวกำลังสับนี่แก่
แก่ อืม นี่มันเหี่ยวแล้วมั้ง
นี่แก่จัดเลยนะ
สงสัยเหี่ยวมาก
ป้าบัวก็เก็บสมุนไพรไว้เนี่ยนะเห็นไหม
อือหือเอาไม่ได้ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ
แก่จนฝ่อใช่ไหมเอามาเอาอันนี้เนาะแก่หัวใหญ่อ๋อสีนี้
อ่า เนี่ยเดี๋ยวปอกหน่อยนะคะปอกเอาเปลือกออก
อ๋อถ้าเอาเอาเฉพาะอันนี้มันอ่อน
มันอ่อนแล้วต้องใส่เยอะพอใส่เยอะมันเหม็นขมิ้นอาจารย์
อ๋อ
มันจะเหม็นในบางบางคนเลยมาแกงเหลืองน่ากินแต่พอทานเข้าไปนะเหม็นขมิ้น
อืมนี่นี่เคล็ดลับก้นครัวนะเนี่ย
เหม็นมากเลย
เพราะนั้น
เราไม่พูดถึงนะแกงไข่เหม็น แต่ว่า ถ้าอ่อนนะ มันสีไม่สวย
อืม
แต่ถ้าได้ขมิ้นแก่ๆสีสวยค่ะ
เนี่ยเปรียบเทียบเนี่ยในมือป้าบัวคือแก่
อืมดู ปกติเขาแม่ตามเครื่องเลยมันติดครก
บนเขียงนี่คืออ่อน
แต่ครกเราอะ ครกเราไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่บางคนอ่ะเขาทุบอ่ะ
อ๋อมันมันเหลืองติดครกอยู่
เหลืองติดครกเขาบอกล้างยาก
อืม
อ่า
อ่ามาดู ขี้มิ้นหรือขมิ้นนะฮะใส
ขมิ้นค่ะ
่
จะใส่มา
นี่เกือบลืมป้าบัวเกือบลืมขาดไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวนะเกือบลืมของที่ขาดไม่ได้ของสำคัญที่สุดเลยนะคะอ้าวเป็นอันว่าครบแล้วเนาะ อ้าวใส่เกลือนิดใส่เกลือนิดนึงนะคะเพราะกะปิเราเค็มอยู่แล้วนะคะใส่นิดเดียวพอ จะได้ตำเครื่องง่ายๆอ่ะตามให้เขาดูหน่อยนะลูกนะ
อื ม
อันนี้ป้าบัวขอตำเป็นพิธีนะคะอันนี้ป้าบัวตำมาแล้วคราวก่อน
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ตัดปุ๊บ นี่เสร็จแล้ว
แต่แต่
<laughs> อยู่นี่
เนี่ยค่ะป้าบัวตำเองเลย
ตับเมื่อคืนตำเมื่อคืนตามสูตรนี้
ค่ะ ตำเรียบร้อยแล้ว อันนั้นเดี๋ยวเอาใส่ถ้วยไว้
คือเอามายืนยันให้เห็นว่า ทุกแกงทุกผัดทุกเมนูของป้าบัวเนี่ยไม่มีการซื้อ
ค่ะ ค่ะไม่
พริกแกงนะฮะตำเองหมด
ค่ะตำเองหมดค่ะ
อ่านี่นี่นี่ที่เห็นในครกนี่ถ้าตำใช้เวลาอีกชั่วโมงกว่า
อ่ะ โอ้นานเลยนะคะ
อันนั้นอ่ะ
ป้าบัวสี่ห้าสิบปีสี่สิบปีไม่เคยตำครกเครื่อง
อืม
ตั้งแต่ปีหนึ่งสองนี่หกสี่แล้วไม่เคยตำเลย
ไม่เคยปั่น อืม
แล้วมาตำตอนเนี้ย
ไม่เคยอ๋อหมายถึงว่าให้ให้ให้คนอื่นตำ
คนอื่นตำมั่งส่วนมากเด็กมันก็ซื้อเครื่องแกงเอา แต่ป้าบัวมาตำเอง
<laughs>
ดีนะคะ
ได้ลดน้ำหนักไปในตัว
ป้าบัวแข็งแรงลดน้ำหนัก เนี่ยเมื่อสามวันที่แล้วร้อยหกวันเมื่อเช้าเหลือร้อยห้า
อืม
ไม่รู้มันไปเพราะอะไรดีใจมากยี่สิบสามโล
ตั้งแต่ทำคลิปนี่น้ำหนักลดนะฮะอ่า
ลดค่ะ
อ่านี่ครับ
อ่าเดี๋ยวป้าบัวจะแกงผัดเครื่องก่อนนะคะ ยังไงยังไงการที่ป้าบัวแกงทุกครั้ง ป้าบัว ต้องให้กะทิแตกมัน
อืม
ว่าแตกมันนิดหน่อยนะ แล้วก็ผัดเครื่องให้หอม ตรงนี้สำคัญมาก ใครจะแกงยังไงก็ป้าบัวไม่ว่า คนละสไตล์แต่ของป้าบัวต้องเครื่องหอมก่อน ต้องให้แตกนะ เหมือนทุกครั้งเนี่ย ที่ป้าบัวทำแกงอ่ะ
อืม
ป้าบัวจะไม่เอากะทิ มาละลายกับเครื่องไม่เอา
ต้องแตกมันก่อน
ต้องแตกมัน ไม่รู้นะ
กะทิกล่องก็นานหน่อยนะป้าบัว
ให้มันพอได้แตกมันนะคะอาจารย์ แต่แตกยากนะ
กะทิกล่อง
ไม่เป็นไรแกงเทโพ
อืมภาษาใต้เรียกอะไรนะ
แกงคั่วส้มค่ะ
คั่วส้ม วันนี้เราแกงกับปลาทู
ปลาทูกัง
ปลาทูกัง
ปลาไหมย่งกัน
เออ
ปลาเลียวเซียวกัน ปลาเลียวกิ้วเออ
อืมดูสิ
มีหลายชื่อ ใส่กะปินะคะ
คนกรุงเทพคุ้นกับ ปลาริวกิวปลาเรียวเซียวเนี่ยเนาะ
อ่า ปักใต้ก็ปลามายง ปลาทูกัง เมื่อเช้าไปอ่านในคลิปต่างประเทศ เขาเรียกปลาฮื้อกัง
ครับ อืม
ฮื้อกังโอมาน โอ้ นี่จะซื้อสด นี่ปลาสดนะ สี่ตัวโล
เมื่อกี้เอากะปิใส่อะฮะเมื่อกี้
ค่ะ กะปิ
แวบ
ใส่ ใส่กะปิด้วย
ๆอืมหอมนะพริกแกง
อ้อน้องหมีจ๋า น้องหมีขยำมะขามเปียกให้หน่อย แบ่งนะลูกนะ ไม่หมดนะ แบ่งนะ ไหนหอมไหมจ้ะ
อืมสูตรของป้าบัวเหมือนกับแบบให้ให้มันคั่วให้มันแห้งๆหอมๆอะเนาะ
หอมหอมค่ะเครื่องหอม
ผมสังเกตมาหลายเมนูละ อืม นี่นี่ถ้าเป็นผมทำผมก็ใส่กะทิลงไปนะเนี่ย
เอาไม่ได้อะค่ะ
อ่าให้มันแห้งๆหอมๆแล้วค่อยใส่เนาะ
จ้ะ ค่อยๆเติม
อืม
แต่ แต่อันเนี้ยไม่เป็นไรนะ ไหนเอาไว้นั่นไหมแม่เลย ปลาเค็ม
อืม ข้างหลังข้างหลังอ่า
หยิบมาลูก
ปลาเค็งมาแล้ว
อืม
อืม อืม
ผักบุ้งนะลูก เตรียมให้ป้า ผักบุ้งค่ะ
อืม
แล้วก็น้ำ น้ำมะขาม อันนี้เอาออกไปเลย เสร็จแล้ว
มีลูกมือข้างหลังนี่ทีมงานหลายคนฮะ
<laughs> ลูกหลาน เอ่อ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะลูกนะ เตรียมช้อนที่จะชิม เตรียมช้อนที่จะให้แม่ชิมด้วย น้ำตาลปี๊บลูก เนี่ยปลาปลาสุก หอมนะจ๊ะเห็นไหม
หอมฮะ
ปลานี้อร่อยมากเลย
อืม
ร้านซื้อมาจากนคร
อ๋อตัวใหญ่ไหมฮะ
เออมันเป็นชิ้นนะ เป็นริ้วๆอะค่ะ
อืม
อ่าใส่ผักเลย
เหมือนกับมันแดดเดียวป่ะฮะที่ใส่เมื่อกี้
แดดเดียว มันเค็มอะไม่รู้แดดเดียวกี่แดด
แดดเดียว เอามาล้างอะไรต่างๆเนาะ
ค่ะล้างหลายน้ำตะกี้
ก่อนผัด
ชูรสด้วยลูก เดี๋ยวเกลือมันนะ ก่อนครูรีบมากเลย คว้าเกลือเป็นชูรส นี่เกลือเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้อันนี้ชูรสอันนี้เกลือ
เอาเกลือไม่เอา เกลือวางไว้ก่อน ฉันจะทำอะไรยังไม่ค่อยใส่เกลือ
เดี๋ยว
แต่ใน
ลูกมือหยิบผิดส่งเกลือเป็นชูรสส่ง
เดี๋ยวเดือด เดี๋ยวชิมรส ขอช้อนคันหนึ่งลูก ตัก เออ เทโพนี่ออกรสหวานนิดนึงนะคะ
อ่าครับ หวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยว แล้วก็ชิมอ่ะ ถ้ากรุงเทพนะเขาหั่นมะกรูด
อืม
ลูกมะกรูดใส่ แต่ปักใต้ก็ไม่ใส่
ฝานฝานเป็นครึ่งลูกใส่เนาะ
ฝานเป็นเออครึ่งลูก
อ่าอย่างที่เคยเห็น แต่แต่ของอาจารย์นี่
ของเรานี่บ้านบ้านเลย
อยู่อยู่ลงตำลงไปแล้วใช่ไหมฮะ
แต่ตามมีค่ะ
ตำลงผิวมะกรูดนี่ตำลงไปด้วยกันกับพริกแกงแล้ว
ค่ะ ใส่ผงนัวนิดนึงนะคะ
อืม
อันนี้แล้วแต่ใครชอบ
ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่
ค่ะ ใส่มะขามเปียกไปเลย
อ่าความเปรี้ยว
ค่ะ
ความเปรี้ยวคือมะขามเปียก
สักสี่ช้อนก่อน ห้าช้อนค่ะ
ใช่
ถ้าไม่นั่นก็ ค่อยว่ากัน พูดถึงว่าครบสูตรแล้วล่ะ
พริกพริกแกงมันอยู่ จะจะอยู่ติดตะหลิวเยอะเลยแป๊ก
แล้วคะ โอ้โห อืมกะปิอะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวไม่ได้รสชาติตามที่ต้องการจะติดอยู่นี่ ครัวนี้แก๊สไม่ได้ใจป้าบัวเนาะ
อืม สู้ มีหลายตัว
นี่ครัวสาธิต บ้านอย่างที่บอกว่าบ้านบ้านป้าบัวมีกี่ครัวฮะเนี่ยสี่ครัว
สี่ เปรี้ยวอีกนิด
อ่าเติมเปรี้ยวหน่อย
เดี๋ยวให้เดือดก็ จะได้เลยจ้าจารย์
เดือดแล้วครับ
อ่า
นี่ไงที่ป้าบัวบอกว่ามันจะสีมันจะออก
อ่าเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยนี่นี่นี่
ถ้าแตกมันมันจะเป็น
ถ้าแตกมันนิดนึงคือไม่ใช่มากมาย ใช่ไหมคะ
อืม
จะดูน้ำแกงนะมันจะสวยไงอาจารย์ แต่
ให้ได้สีนะหอมปลาป้าบัว
อ่า อ่า เรียกครูครูเนี่ยมันยังไงแกงอะต้องให้ออกสีอย่างนี้ แต่ไม่ใช่ว่า
อืม
มันจนมันไปหมดไม่ได้
กลิ่นกลิ่นปลานี่มันหอมเนาะ
ค่ะ
อ่า
ใส่ใบมะกรูดนะคะ
ใบมะกรูดลงไป อืมยิ่งหอมใหญ่พอใบมะกรูดโดนความร้อน
ค่ะ
หอมขึ้นมาเลยครับ อืม
อะไรลูก เออ เอามาล้างเลยลูกค่ะ เห็ดเตรียมล้างไว้เลยลูก
ลองไปปอกกุ้ง
อ่า เนี่ยเดือดเสร็จสิ้นจาน
อ่าขอดูเนื้อปลาหน่อยครับป้าบัว
อ๋อ
อืม อ่าปลาเป็น
เนื้อปลาน่าทานค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
น่าทานมาก นะคะ
กรุงเทพก็เรียกเทโพแต่เขาใส่อะไรนะเขาก็ใส่หมูสามชั้นเนาะแต่อันนี้เป็นปลา
อ๋อนี่เป็นปลาเค็มค่ะเขาเรียกคั่วส้มปลาเค็มหรือเท
ปลาเค็ม ใช่กลิ่นไม่เหมือนกันฮะ
เทโพปลาเค็มเหมือนกันค่ะ
ใช่ เปล่าเปล่าหมายถึงว่าพออันเนี้ยอันเนี้ยผมได้กลิ่นได้กลิ่นไม่เหมือนกับที่แบบแกงเทโพใส่สามชั้น
แล้วแต่ ค่ะสามชั้นคนใต้ไม่กิน
มัน ใช่มันมันเป็นกลิ่นของปลา
อันนี้ปลาเค็มนี่ทำจากปลาเทโพเลยไหมคะ
ไม่ใช่เขาเรียกปลาทูกังอะลูกปลาริวกิวอะ
ไม่ ปลาทูกัง คือคือ คนไทยก็เทโพเมื่อก่อนก็ใช้ปลาเทโพใช่ไหมฮะแต่ว่าแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีไม่
ใช่ค่ะใช่
เออหนูจะเอาถ้วยใหญ่มาตักโชว์
ไป เรียกว่าเทโพแต่ว่าก็เป็น
ถ้วยที่เราจะตักโชว์
หมูสามชั้น
เป็นมันจากหมูสามชั้น
ใช่ใช่
เอาหวักมาด้วยหวักตักแกง
อ่าแต่อันเนี้ยกลิ่นไม่เหมือนฮะเนี่ยพอดีคลิปไม่มีกลิ่นจะได้กลิ่นของปลาปลาเนี่ยแหละปลาทูกังที่ป้าบัวบอกนี่แหละครับ
จานรองด้วยจานรอง
หอมมาก และกลิ่นจะไม่เหมือนกับเทโพที่หมูสามชั้นฮะนี่เสร็จแล้วใช่ไหมฮะป้าบัวครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า ป้าบัวปรุงรสยังไงนะฮะ
อืมต้องออกหวานนิดนึง
อืม
แล้วก็มีรสเปรี้ยว <laughs> ยังไม่ได้ชิมอีกทีนะ
เออ แต่น่าจะลงตัวละกลิ่นน่าได้ละหอม หอมฟุ้ง
ครูว่าไม่ค่อยหวานไปหรอ
เอาเลยครับเอารสชาติของป้าบัวเลยครับ
ยังไม่ค่อยหวานได้เลยให้ออกหวานนิดนึง
อืม
เทโพออกหวานนิด
ปรุงปรุงก่อนตักปรุงก่อนตักอีกครั้ง เอาให้ลงตัวเพราะว่าบางทีพอเคี่ยวเคี่ยวไปเอ่อ มันมีน้ำจากผักจาก
ค่ะ
ผักบุ้งมีความเค็มของปลาออกมา
ค่ะ
อ่าตักขึ้นมาเลยครับ สวยงาม น่ารับประทานมาก กลิ่นนี้ไม่ต้องบอกครับ เอฟ ซี ครับ
<laughs>
กลิ่นนี้ไม่ต้องพูดถึง
แล้วปลานี้ไม่เค็มแต่ถ้าเจอปลาเค็มนะ จบ
ไม่ไม่เคยเห็นนึกนึกหน้าตามันไม่ออกมันคล้ายๆปลา อินทรีไหมฮะเนี่ย
ไม่ ก็จะ
เหมือน
มันปลาริวกิวอ่ะ
อ๋อ
มันคือตัวปลาริวกิว
เออ
อ๋อ
ปักใต้เขาเรียกปลาทูกัง
ปลาทูกังเป็นอันเสร็จสิ้นคร
ปลามายง เสร็จัสิ้นนะคะแกงคั่วส้มปลาทูกังหรือปลา
บป้าบัว
มายงปักใต้นะคะ
อืมครับ
ปักใต้ไม่รู้จักปลาริวกิวนะที่จริง
อืม
อันเดียวกันเอ่อผักบุ้งนะคะ คั่วส้มหรือเทโพภาคกลางค่ะ
อืม ครับ ครับ
นะคะเป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
อ่ามีมีขายไหมครับป้าบัวเกิด เอฟ ซี อยากทาน
เออไม่มี
แต่ว่าเกิดสงสัยเวลาทำ
ไม่มีค่ะ ทำได้ค่ะ
ยังไงก็เข้ามาในกลุ่มไลน์นะฮะหรือเบอร์โทรศัพท์อันนี้ป้าบัวก็ยินดี
ค่ะ
พูดคุยด้วยเนาะป้าบัว
ได้ค่ะแนะนำให้ได้ค่ะ
ใช่แล้วก็ไลน์กลุ่มก็อยู่ด้านล่างของคลิปทุกคลิปเนี่ยนะครับอ่า
ค่ะค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกกินเที่ยวด้วยกันนะคะ
ครับขอบพระคุณป้าบัวครับ
วันนี้ ค่ะ ป้าบัวขอลาคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวชม
ครับ
คลิปต่อไป
อ่า ขอบคุณครับ สวัสดีป้าบัวครั
อ๋อ สวัสดีค่ะ
บ อ่าพี่โดสวัสดีครับก่อนนี่มาถึงบ้านแล้วครับ นี่ครับ เทโพที่เราเรียกกันเทโพใส่ปลาเค็มนะ หรือถ้า ป้าบัวก็บอกว่าคั่วส้ม อ่าคั่วส้มภาษาใต้ใช่เปล่า <laughs> ป้าบัวเรียกตอนต้นคลิปเดี๋ยวคงให้ครูตั๊กมาชิมบอกรสชาติเพื่อนๆนะฮะอ่าครูตั๊ก สวัสดี เอฟ ซี ยังครับ
สวัสดีค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะ
นี่ อ่าโดทานเลยพี่โดไม่ถนัดฮะพี่โดก็กิน นี่ กะเพรากะเพราคลุกนะครับต้มยำ แต่ว่าครูตั๊กกำลังชิมอะไรอยู่ครับเนี่ย อืม เป็นไง รสชาติ
รสจัด
อืมมันเป็นแกง เธอว่าคือแกงอะไร
แกงเทโพ
อืมคือแกงเทโพแต่เขาใส่ปลา ใส่ปลา นี่ครับ มามาดูที่ครูตั๊ก ชิมเนื้อปลา
แกงเทโพใต้
มันเป็นแบบปลาแดดเดียวใช่ไหมคุณ
ใช่
อืม เป็นแบบปลาแดดเดียว อืม รสเหมือนเทโพบ้านเราไหม ไม่เหมือนเนาะ ไม่หวานเหรอ
มันก็จะออกอาหารทางใต้ค่ะ
อืม อ่า โอเคไหม งั้นก็คงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรับประทานต่อกันให้อร่อยเพื่อนๆก็คงไปลองทำดูนะครับ ของป้าบัวก็ เอ่อจะ ติดต่ออะไรยังไงจะสอบถามอะไรก็เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็ไลน์กลุ่มก็มีแล้วครับโอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ พี่โดสวัสดีครับยัง
ครับ